สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้จะมาทำ Pick a Card นะคะ เอ่อจะมาทำหัวข้ออัปเดตกันหน่อยเนาะ หัวข้อยอดฮิตเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้นะ ความรู้สึกนึกคิดของเขา ที่รู้สึกกับเรานะตอนนี้นะคะ ก็ หัวข้อนี้ทำบ่อยๆแหละ มันก็เหมือนเป็นการอัปเดตเนาะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ นับจากสีฟ้านะคะ เป็นกองที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ นกสับไพ่แล้วก็แบ่งกองไพ่ไว้แล้วนะ เลือกกองที่ชอบนะคะ มีพลังงานเรียกเรามากที่สุดเมื่อนึกถึงใครคนนั้นที่ เราอยากจะรู้ใจเขาณตอนนี้นะคะ ว่าเขามีความรู้สึกนึกคิดกับเราอย่างไรนะคะ ณตอนนี้ นะ ก็ในบางท่านใช้เวลานะคะ ต้องใช้สมาธิเยอะก็ กด pause เอาไว้ก่อนได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่ง สีฟ้านะคะ ขอดูว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะตอนนี้นะคะ Seven of Wands เจ็ดไม้นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีเอ่อ Five of Swords ห้าดาบ Page of Cup นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็มีเอ่อ Eight of Swords นะคะ แปดดาบ King of Swords ค่ะ King ถือดาบนะคะ อ่ะ มาดู ตายแล้วแม่หมอเป็นอะไรคันแขนมาก ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อาบน้ำอุ่นเยอะไปผิวแห้ง มาเรามาดูกัน ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อเราณตอนนี้นะคะสำหรับทีมที่หนึ่ง ในบางท่านนี้มีการทะเลาะกันไหมนะ คุณกับเขาทะเลาะกันไหม แต่ อีกใจหนึ่งเหมือนเขาอยากจะถอดใจ จากคุณไปนะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆนกมองแล้วเขายังมีการส่องคุณ มีการ เอ่ออยากติดต่อสื่อสารคุณยังรู้สึกดีๆกับคุณแหละนะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณถอดใจจากเขาไปแล้วก็ได้นะคะ คุณมีการทะเลาะกันไหมนะในความสัมพันธ์นะคะณตอนนี้ เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เป็นแปดดาบนะคะ อือฮึ การที่เขานิ่งนะคะ ไม่ทำอะไร เก็บความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ ณตอนนี้นะ เขายังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ เหมือนมีความรู้สึกอยากติดต่อพูดคุย แต่เขาแบบเขายังไม่ทำอ่ะ อืม ยังไม่ทำ การส่องคุณด้วย นะคะ เก็บอารมณ์ความรู้สึก เหมือนเขาคิดถึงคุณอะคือคิดถึงมากๆแหละนะคะเอาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเป็นแปดดาบ ในบางท่านมีการบล็อกกันก็ได้นะคะคุณกับเขา อือ แต่เขาจะพยายามค่ะดูแล้วนะคะ เขาจะ พยายามที่จะ นกรู้สึกว่าเขาเขาอยากจะกลับมาง้อคุณอะถ้าคุณมีการทะเลาะกันหรือเงียบหายกันไปนะ เขากลัวว่าคุณจะถอดใจกับความสัมพันธ์นี้ไปอะค่ะ เขาก็ เขาก็เหมือนจะติดต่อคุณมานะ อืมแค่ตอนนี้เขาแบบเขาอาจจะเก๊กอยู่ก็ได้คนคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะแบบ นิ่งมากๆนะนิ่งมากๆเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกอะ่ะเออ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แนวโน้มเขาจะทำอย่างไรนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นประมาณไหนนะ Three of Cups King of Swords โอ้ขึ้นมาสองใบเลยนะ สองสำรับเลยนะคะ เอ่อมี Knight of Swords ค่ะ เนี่ยเขาส่องคุณอะ Knight of Wands ใช่ใช่ถูกแล้ว The Empress โอ้ยโทษนะคะไปโดนใส่กล้อง เดี๋ยวนกปรับนิดนึงอาจจะได้เห็นไพ่กันหมดเนาะ ก็เนี่ยนกมองละนกบอกแล้วเขาส่องคุณ ส่องจริงจริงจังมากๆในการส่องอยากรู้ชีวิตของคุณ เนาะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับ คือเขาอะคิดถึงคุณนะคิดถึงคุณแล้วก็ถึงขั้นนอนไม่หลับเลยนะคะเอ่อคุณเขาเขารักคุณนะคะคุณเป็นคนพิเศษของเขามากๆเลยนะคะเป็นเป็น The Empress นะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ คุณคุณเหมือนเป็นแบบ คนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่า คืออยู่ในใจของเขาตลอดอะค่ะ นะเป็นคนที่ดีที่สุดเอาทุกอย่างนะคะ The Empress เพียบพร้อมอยู่แล้วนะเขามองคุณในทางที่ดีมากนะคะ คือแนวโน้มอะนกมองว่า หลังจากที่เขาคิดและตัดสินใจได้แล้วนะคะ หรือว่าเลิกเก๊กแล้วอะคนคนนี้ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำชาวธาตุลมขึ้นมานะคะ คนคนนี้หลังจากเลิกเก๊กแล้วเนี่ยเขา เขาจะติดต่อคุณมานะคุณกับเขาจะได้เจอกัน อืมเพราะตอนนี้เขาอาจจะ คือ เหมือนเขานิ่งเหมือนเขาเงียบไปนะเขาส่องคุณสุดยอดเลยนะคะกองที่หนึ่ง ส่องมากๆแต่ก็นิ่งมากๆเช่นกัน คนคนนี้ถ้าคุณมีปัญหากันนะคะมีการทะเลาะมีการหันหลังให้กันนะคะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะหลังจากที่ เนี่ยเก๊กอยู่ตั้งนานแล้วเก็บอารมณ์ไม่ไหวนะคะจะมีการติดต่อนะคะ คุณจะได้รับข่าวคราวจากเขาหรือเขาจะติดต่อมาเนี่ยแหละ จะได้เจอกันนะคะเพราะว่า เขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคนะคะ เขาเครียดนะคะเขานอนไม่หลับเขาคิดถึงคุณนะคะ ส่องคุณส่องคุณแล้วก็รู้สึก โอ้ยนอนไม่หลับกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่องคุณผ่านโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม เนี่ย คุณยังเป็นเอ่อยอดดวงใจของเขานะคะเป็นยอดยาหยีของเขาอยู่นะคะ โอเคนี่ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดที่เขามี กับคุณนะตอนนี้นะคะทีมที่หนึ่งนะสีฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่ไหวจริงๆกินน้ำอุ่น โอเคนะคะสำหรับ ทีมที่หนึ่งสีฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับ ชาวกองที่สองนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์สีชมพูมาดูกัน ว่า ความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะใครคนนั้นที่มีต่อเรานะตอนนี้ Six of Swords นะคะหกดาบ Six of Pentacles หกเหรียญ Knight of Cups Knight ถือถ้วยนั่นแหละ The World Ten of Pentacles นะคะสิบเหรียญ อืมมามาดูความรู้สึกนะคะของเขาที่มีกับคุณทีมที่สองนะ ช่วงนี้เจ็บคอนะคะ เออ เขานะคะคุณกับเขามีการสิ้นสุดกันไปแล้วหรือยังเหมือน อืม หกดาบ เหมือนเขาคิดว่าคุณหันหลังให้เขาไป อืมคุณหันหลังให้เขาไปแล้ว เออ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะขอดูหกเหรียญ อืมเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ นะ ไม่ได้ให้ความยุติธรรมอะไรบางอย่างกับคุณในความสัมพันธ์นี้คุณเลยหันหลังให้เขาไปเขาคิดอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เขา เขายังอยากไปต่อกับคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เอ่อ เป็นคู่ของเขา คือ นกมองว่าเขาอะอยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะ เอ่อ The World ไม่ใช่การสิ้นสุดนะคะ เพราะว่ามันมีสิบเหรียญขึ้นมาปิดท้าย มันเป็นความรู้สึกที่เขามองว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ คือคนที่เขาอยากจะ แต่งงานด้วย อยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะ ตอนนี้ถ้าพวกคุณมีการหันหลังให้กันไป หรือคุณมีการงอนกันนะคะ ทีมที่สองเนี่ย เขารู้ตัวแล้วนะคะ ว่าเขาอะ ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือ เอ่อมีการให้การรับในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้ให้ให้เขาเสมอ แล้วซึ่งเขาก็ เนี่ยจนถึงวันนี้ที่คุณหันหลังให้กับเขาไปแล้วเนี่ย เขาถึงจะคิดได้ ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ อ่ะไฟดับ นะคะ โอเค เขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ ซึ่ง ถ้ามีการงอนกัน เขาก็อยากจะง้อคุณนะตอนนี้นะ ทีมที่สองนะ อยากจะง้อคุณ เพราะว่าเขาก็ยังรัก เขารักคุณมากๆนะ คือเหมือนกับเขามองว่าคุณเป็น คู่ของเขาอะเออ คือคนที่ใช่แล้วกันนะคะ อยากแต่งงานด้วย อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดการงอนอะไรกันขึ้นมานะคะ เพราะว่ามีการหันหลังให้กันไปเนาะ โอเค ทีนี้ เรามาดูว่า แนวโน้มที่เขาจะทำ แนวโน้มความสัมพันธ์พวกคุณ Knight of Wands นะคะ อ่ะ Knight ถือไม้ คันคอ ต้องขออภัยนะคะพอดี เป็นหวัดจริงๆ เดี๋ยวน้องขออนุญาต ขยับไพ่ค่ะ Page of Swords อืม Knight of Swords Temperance ค่ะ The High Priestess แนวโน้มเหรอ เหมือนยังจะได้ไปต่อกันอยู่นะ อืม ยังจะได้ไปต่อกันอยู่นะกับคนคนนี้ อือฮึ มีการให้ความสนใจกันอยู่ค่ะ เขาก็ส่องคุณนะ คือส่องคุณ ให้ความสนใจเรื่องราวของคุณอยู่ คอยจับตามองคุณ ไพ่แต่ละใบคือ เนี่ย สนใจเรื่องราวของคุณ ส่องคุณ คุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่รู้เขาส่องผ่านทางไหน อาจจะทางผ่านโซเชียลก็ได้นะ คือช่องทางที่เขาจะมองเห็นคุณอ่ะ อ่า ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะ ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ระหว่างคุณกับเขานะ จะได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ ถ้าณตอนนี้ มีการห่างกันไป อยู่กันคนละที่ นะ อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอยู่ ก็มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้ติดต่อสื่อสารกัน มีทำโบราณขึ้นมานะคะ ติดต่อสื่อสารปรับความเข้าใจกัน และนกก็มองว่า จะได้กลับมาคืนดีกันด้วยนะ อ่า มีการให้อภัย มีการให้โอกาสกันด้วยในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เอ่อ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาอ่ะ มันตัดกันไม่ได้นะคะ สำหรับทีมที่สองเนี่ยตัดกันไม่ได้ เราก็ยังเป็นคนที่เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ น่าค้นหา นะ เอ่อ ยังน่าดึงดูดสำหรับเขาอยู่ คือในบางความสัมพันธ์นะคะสำหรับ ทีมที่สองเนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะ หรือว่ายังเปิดเผยไม่ได้ด้วย นะ อือฮึ ก็ มองแล้วยังไม่จบกันนะคะ กองเนี้ย แค่อยู่ในช่วงของการไม่เข้าใจกัน งอนกัน นะ เพราะว่าเขาส่องคุณตลอดเลยอะ เป็นไพ่ส่องเยอะมาก ส่องดูให้ความสนใจ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะติดต่อสื่อสาร นกมองว่าเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ อ่า ยังไงก็ยัง ตัดกันไม่ขาดนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่งอนกันหรือว่าไม่เข้าใจกัน แล้วก็อยู่ในช่วงที่เว้นระยะห่างกันแค่นั้นเองนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ เป็นความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณนะสำหรับ ทีมที่สองสีชมพูนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาอัปเดตกันไปแล้วกับหัวข้อ ที่ทำกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาถึง ทีมที่สามแล้วนะคะ สัญลักษณ์สีแดง มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้นะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ สี่ไม้ เจ็ดดาบ เก้าไม้ค่ะ Judgment King ถือถ้วย ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม คนคนนี้เขา เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ อืม เขารักคุณอยากจะ สานสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะค่ะ เอ่อ เขา เขามีอะไรบางอย่าง อืม ณ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขามีกำแพงนะคะ อืม เขามีกำแพง เขาอาจจะเคย เสียใจผิดหวัง กับความสัมพันธ์ ไม่ประสบกับความ เอ่อ ไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เขาเหมือนจะมีกำแพงนะคะ คนคนนี้แล้วก็เป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึก นะ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกค่ะ จริงๆเขาเหมือนกับ เขาอยากรู้ความจริงอะไรจากคุณสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเขาอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อืม อยาก เอ่อ อยากเห็นตัวตน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าเขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกหรือเจอ เอ่อ ประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะ เขาอยากจะปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง กับคุณนะคะ นะ เป็นสี่ไม้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคง แต่ที่ผ่านมาอาจจะเคยมีใครแบบ ทำอะไรลับหลังเขาอะในความสัมพันธ์เดิมๆนะ เขาก็เลยรู้สึกกลัว นะ เขากลัวที่จะ เจอความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นอีกนะคะ Judgment ขึ้นมาเหมือนเขาก็อยากปลดปล่อยตัวเองเหมือนกันนะคะ ให้ ให้ได้เจอกับความสัมพันธ์ดีๆ ก็คือกับคุณนี่แหละ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณ อืม รู้สึกดีๆค่ะ รัก เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่นนะคะ อืม แต่มันเป็นเหมือนกับว่าเขาเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาอะค่ะ โอเคนะตอนนี้นะคะ ขอดูแนวโน้ม แนวโน้มและสิ่งที่ ที่จะเกิดขึ้น อืม อืม นกมองว่านะคะ ถ้าณตอนนี้ เขาเงียบนิ่งไปไปอยู่กับตัวเขาเองเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาหาคุณติดต่อคุณมาอย่างกระทันหันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เขาตั้งกำแพงให้กับคุณน่ะ เขาก็กลัวนะคะ กลัวว่าคุณจะจากเขาไปนะคะ มีเดทขึ้นมาเห็นไหมคะ อืม การที่เขาไม่ยอมแสดงออกว่าเขารักคุณรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ เขามีกำแพงอ่ะ เขาก็กลัวว่าจะเสียคุณไปเหมือนกัน กลัวคุณไปจากเขาอะนะ เพราะว่ามีหนึ่งเหรียญเขา เขาก็รู้อะค่ะว่าว่าคุณอะจริงจริงจังกับเขา หมายถึงว่าจริงใจกับเขาด้วยอะ อะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อืม คือ นกมองว่า มีเกณฑ์ที่เขาจะตัดสินใจติดต่อคุณมานะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะหนึ่งเหรียญเป็นการพัฒนานะคะจากคนคุยคนเอ่อไม่ได้เป็นแฟนกันก็จะได้เป็นคนเอ่อเป็นคนพิเศษนะ ซึ่งจะมีการตัดสินใจนะคะ อืมถ้าเขานิ่งแล้วก็ เฉยชาไปหรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันยังไม่ชัดเจน นะ มันยังไม่ชัดเจนไม่มีสถานะนกมองว่าเขาจะติดต่อมาแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นคนคนนี้จะได้คุยกันมากขึ้นนะ แล้วก็ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคุณจะ หันหลังให้เขาไปเหมือนกันนะอืม ห้าดาบเนี่ยจะได้เคลียร์กันนะคะ เหมือนกับเขาต้องเลือกแล้วแหละอาจจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ บางทีก็เหมือนกับเขาเขาก็จนมุมละจนมุมหมายความว่า จนมุมในที่เนี้ยเหมือนกับ เขาต้องตัดสินใจอะจนมุมคือถ้าเขาไม่เลือกหรือตัดสินใจอะเขาคุณต้องไปจากเขาแน่นอน อืม คำว่าจนมุม ของนก เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาให้เห็นเนี่ยเหมือนเขาต้องเลือก ไม่งั้นคุณไปแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นความ <coughs> คันคอมากคือแบบขอโทษนะแบบมันเหมือนมันจะไอตลอดอะ คือเนี่ยแหละสำหรับทีมที่สามกองสีเอ่อสัญลักษณ์สีแดงนะ ก็จะประมาณนี้นะแบบความคิดความรู้สึกของเขานะตอนนี้ที่รู้สึกกับคุณแล้วก็สิ่งที่เขาจะทำก็จะประมาณนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์พวกคุณนะคะ โอเค <coughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ